ปลาแรดครับ ไซส์ประมาณสามโล เป็นปลาตัวแรกที่ผ่านมาในรอบเดือนนี้นะครับ ระยะไกลประมาณสัก สี่สิบเมตร ตรงนั้นลึกครับ เพราะว่าน้ำขึ้นสูงแล้วตอนนี้ น่าจะลึกสักห้าเมตรได้ เดี๋ยวให้ปลาว่ายเข้ามาใกล้ๆนิด รอจังหวะอีกจังหวะหนึ่งแล้วกัน แกไม่ทำตามแผนเลยนะครับ เนี่ยเห็นเงาดำๆอยู่ในน้ำ ปลาแรดไซส์สามโล แกไม่ยอมขึ้น ฮุบน้ำในจุดที่ เดาว่าแกจะมา จมไปแล้ว แกว่ายอยู่น้ำลึกๆนั่นเลย วางแผนว่า ให้แกเข้ามาน้ำตื้นๆไม่ยอมมา ตัวไซส์สามโลตัวเดิมครับ ก็ ขึ้นจุดเดิมปั๊บเป็นชั่วโมงแล้ว รอว่าจะให้แกเข้ามาใกล้ๆไม่ยอมเข้ามายังไงก็ เดี๋ยวขึ้นจิบน้ำรอบต่อไปเนี่ย จะจัดเลยแล้วกัน ดูแล้วน่าจะเป็นปลาตัวที่เหลือจากพลานบอยยิงรอบสุดท้ายนะ ฝูงนั้นห้าตัวพลานบอยยิงได้ไปสามตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่พลานบอยยิงพลาด วันนั้นพลาดอยู่สองตัว เดี๋ยวรอขึ้นรอบ อีกรอบหนึ่ง ระยะนี้จัดเลยน้ำลึกก็ ยังไงต้องงมให้เจอ โอเค นัดนี้ต้องยิงนะครับ เพราะแกไม่ยอมเข้ามาตื้นเลย อยู่ลึกๆตลอด นั่นเลย จบเลย ต้นคอ จมลงไปละ สวยงามทุกนัด ปลาไม่ขยับเลย ระยะสัก สี่สิบเมตรตรงนี้ รอเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ยอมไปไหนสักทีก็โอเคครับ เดี๋ยวเรียกลูกน้องมางม เอ้าคือจะว่าบ่เห็น
โอเคเลย
ลงนี่ละลงทั้งนานี่โลดซื้อนาจังได้ก็ซื้อนานี่โลดบ่บ่อยู่ไกลกว่านี่ปลา บ่ดินบ่หยัง แน่ นี่นี่กี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวหันหน้าไล่มาผีนี่ ปลามันยิ่งอยู่นี่แล้วก็มันมันจมลงนี่ เพราะฉะนั้นมุดนี่แล้วให้มันให้มันไล่เข้ามานี่มันอยู่จุดนี่จุดดอกไม้สองดอก ไก่โพดไก่โพดเขาไม่ขึ้น นี่ไปหับเอาบักเล็กบอกเล็กแห่งมุดบ่ลงนะ
เดี๋ยวมารู้ ไป
เอาเอาอีกเอาอีกคำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่ง เออนี่ไล่เขาห้าดอกไม้ แฮะบ่เห็น
เดี๋ยวเราก็ด่า
เปลี่ยนทีมงมไปสองทีมแล้วนะครับน้ำลึกประมาณห้าเมตร งมปลาไม่เจอนะครับ ยิงจากห้างสูง เป็นห้างเหลือประมาณสัก สิบ สิบเจ็ดเมตรจากพื้นน้ำ ระยะราวๆสัก สี่สิบเมตรได้ ก็เหลืออีกวิธีหนึ่งก็ต้องใช้ หน้ากากติดปั๊มลมมางมนะครับ โอเคครับพักยกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน สิ่งที่ผมกลัวก็ เกิดขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับ ปลาแรดตัวนี้นะครับภาพที่เพื่อนๆเห็น การยิงปลาแรดเมื่อสักครู่ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วงเช้า วันนี้ช่วงประมาณสัก บ่ายสามโมง เพิ่งเจอปลาแรดตัวนี้นะครับ ต้องใส่ถุงมาเพราะว่าสภาพปลาเนี่ยไม่สดแล้วนะครับ ลูกน้องงมอยู่สองสามรอบ ใช้เปลี่ยนลูกน้องไปงมอีกคนหนึ่งก็หาไม่เจอ น้ำตรงนั้นลึกมาก เป็นสาเหตุที่ผมลังเล ว่าจะยิงหรือไม่ยิงปลาแรดตัวนี้ ดูว่าปลาแรดตัวนี้ เนี่ยครับ หนักอยู่สามโลครึ่ง ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่สด มันถึงน้ำหนัก ได้ขนาดนี้ ตัวใหญ่มาก แต่ว่าก็ ไม่เสียเปล่านะครับ ตัวนี้น่าจะไปทำเป็น ปลาร้าได้ ปลาแรด ไซส์สามกิโลครึ่ง ลังเลอยู่นาน ว่าจะไม่ยิงเพราะว่าน้ำมันลึก สุดท้ายงมหาไม่เจอ สภาพก็อย่างที่เห็น โอเคครับ คลิปนี้ก็ เป็นความผิดพลาดของคนงมปลานะครับ งมไม่เจอ ถือว่าน่าจะเป็นตัวแรก ของผมของเป็ดนักล่า มีกลายไม่ไม่เจอแบบนี้นะครับ มีปีนี้นี่เป็นตัวแรกที่งมไม่เจอ เสียดายมากโอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ